หลายคนสวดมนต์เป็นกิจวัตร แต่ไม่เคยแน่ใจว่า บทที่สวดนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้จริงหรือไม่ บางบทเราท่องมาตั้งแต่เด็ก บางบทได้ยินจากผู้ใหญ่หรือวัดวา แต่ถ้าให้ถามหาที่มาในพระไตรปิฎก หลายคนก็ตอบไม่ออก ความจริงคือ บทสวดที่เป็นพุทธวจนะโดยตรง มีเพียงไม่กี่บทเท่านั้น และทุกบทต่างมีที่มา มีเหตุการณ์จริงรองรับ ไม่ใช่คาถาลอยๆ แต่เป็นธรรมะที่คุ้มครองใจและคลายความกลัวได้จริง ในตอนนี้เราจะพาไปดูห้าบทสวดสำคัญที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก ทีละบท ทีละเหตุการณ์ เพื่อค้นหาว่าทำไมพระองค์จึงประทานไว้ และเพราะเหตุใดถึงยังคงคุณค่าข้ามกาลเวลามาจนถึงวันนี้ เมื่อพูดถึงบทสวดในพระไตรปิฎก บทแรกที่เราจะพาไปพบ คือบทที่เกิดขึ้นท่ามกลางความกลัว ภิกษุกลุ่มหนึ่งไปจำพรรษาในป่า กลางคืนเต็มไปด้วยเสียงหวีดหวิว เงามืดและสิ่งที่มองไม่เห็น พวกเขาหวาดหวั่นจนอยู่ไม่ได้ และกลับมาขอพระพุทธเจ้าช่วย พระองค์ไม่ได้ให้เครื่องราง ไม่ได้ให้พิธีกรรม แต่ประทานเมตตาสูตร ให้ภิกษุเหล่านั้นแผ่ใจออกไป ด้วยความปรารถนาดีต่อสรรพชีวิต ใจความของเมตตาสูตร คือการสอนให้ตั้งอยู่ในความซื่อตรง ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่เบียดเบียน และเจริญเมตตาเหมือนแม่ที่รักลูกสุดหัวใจ จากนั้นให้แผ่ความปรารถนาดีไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่มองเห็นและไม่เห็น ทั้งที่อยู่ใกล้และไกล ทั้งที่เป็นเพื่อนและไม่ใช่เพื่อน ทั้งหมดจงเป็นสุขปราศจากเวรภัย นี่ไม่ใช่คาถาขับไล่ผีสาง แต่คือการเปลี่ยนใจที่เต็มไปด้วยความหวังดี จนไม่มีพื้นที่ให้ความกลัวอยู่ได้อีก และนี่คือเหตุผลที่เมตตาสามารถเป็นเกราะป้องกันใจได้ดีกว่าอาวุธใดๆ จากบทแรกนี้เราจะก้าวต่อไปสู่เหตุการณ์อีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่ความกลัวในป่า แต่เป็นภัยที่ถาโถมเข้ามาในเมืองใหญ่